ค่ะก็สนุกดีค่ะ ก็มีเซอร์ไพรส์แฟนคลับก็ใส่แบบเป็นมาสคอตก่อน ก็มีบางคนก็รู้นะว่าแบบเป็นกี้อยู่ข้างในคือร้อนมากตอนที่อยู่ในมาสคอตก็สนุกดีค่ะ แล้วก็มีกิจกรรมเล่นเกม เล่นเกมกับแฟนคลับ แล้วก็
ค่ะ
มีแบบแจกของรางวัลร้องเพลง
อืม
ก็เป็นอะไรที่ แบบเป็นกันเองมากกว่าไม่ได้อะไรหวือหวามากอะค่ะพี่
อันนี้เราแบบคิดเองเลยไหมคะกิจกรรมอะไรแบบที่จะเซอร์ไพรส์แฟนๆ
ก็ช่วยกันคิดกับเพื่อนๆกับแม่ก็มีกันอยู่แค่เนี้ยก็เลยแบบว่าช่วยๆกันทีมงานก็คือเพื่อนๆเนี่ยแหละ แล้วก็
อืม
มีแฟนคลับที่เขาคอยช่วยเหลือ ก็จะมีสตาฟที่เป็นแฟนคลับด้วย แล้วก็เนี่ยเพื่อน
ค่ะ อืม
ญาติพี่ป้าน้าอา
อืม เออ
<laughs> ค่ะ
แฟนๆเขาเซอร์ไพรส์ขนาดไหนพอแบบกี้แบบโผล่ออกมา
ก็เซอร์ไพรส์ค่ะเซอร์ไพรส์เราก็พยายามแบบทำให้เนียนที่สุดนะว่าแบบว่ามาสคอตเขาแบบทำหน้าทำตายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เหมือนเป็นแบบครั้งแรกเลยไหมคะที่เป็นแบบ
ใช่ค่ะใช่ค่ะครั้งแรกก็ได้จัดกับแฟนคลับเราครั้งแรกก็ดีค่ะตื่นเต้นดีแบบเครียดนอนไม่หลับเลยอะวันแรกเพราะว่าเราไม่รู้ว่าแบบเราต้องทำอะไรบ้างยังไงบ้างแล้วเราไม่ได้มีเขาเรียกอะไรไม่ได้มีเหมือนแบบ organize ที่เขาทำแบบเป็นจริงเป็นจังอ่ะก็มีเนี่ยแหละค่ะ
มาจัดให้อะไรอย่างเงี้ย
The Mom Organize คือแม่
ป๊อกล่ะคะป๊อกเขาช่วยแบบดูอะไร
เออ
ช่วยค่ะเขาก็มาช่วยถ่ายเก็บภาพบรรยากาศ
เป็นตากล้องเป็นตากล้อง
ใช่เป็นตากล้องเป็นฝ่ายเก็บภาพบรรยากาศเพราะว่ากี้ก็จะเอา มาตัดแล้วก็เอามาลงรายการตัวเองที่ทำใน YouTube ค่ะ Pocky on the Run ก็จะมี เป็น episode ที่เป็น
ค่ะ
มาร์กี้ Fan Meeting
อย่างนี้แฟนๆก็ได้เจอกับพี่ป๊อกแบบใกล้ชิดแฟนของแฟนๆของกี้อะไรอย่างนี้
อืม เออ
ก็ได้เจอค่ะก็มีถ่ายรูปอะไรอย่างงี้บ้าง
เออโดนขอถ่ายรูปเยอะไหมคะป๊อกนานจะ <laughs>
ก็มีบ้างนะมีบ้างค่ะ
เออ
ค่ะก็พี่บอยติดงานค่ะใช่ อ่ะพี่บอยติดงานค่ะ
เออหลายคนก็เอ๊ะเราไม่ได้ชวนเขาหรือเปล่าหรือว่ายังไง
ไม่หรอกเพราะว่าเขาติดงานเราก็เลยต้อง เอาพี่เต๋อมาเป็นแขกเซอร์ไพรส์แทน
เอ
<laughs> ใช
อแต่จริงๆเรามีแบบได้ชวนหรือบอกเขาอะไรอย่างงี้ไหมคะเกริ่นๆนะว่า
่ อ๋อคือเขาถ่ายละครอยู่แล้วเรารู้อยู่แล้วว่าเขาถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่ได้โทรไป
อืม ติดถ่ายละคร เออ
มีถามหาแล้วคือตลกมากตรงที่ว่า
ค่ะ
โครงร่างของพี่เต๋อกับพี่บอยอะคล้ายกันมาก
เออ แฟนๆแบบอันนี้
แล้ว แล้วให้พี่เต๋อใส่มาสคอตเหมือนกันแล้วพี่เต๋อค่อยๆถอนมือแล้วมือพี่บอยกับพี่เต๋อเหมือนกันมากพอถอนมือเท่านั้นแหละ เรียกชื่อเลยพี่บอยพี่บอยหนูแบบไม่ใช่ไม่ใช่
เออแสดงว่าแฟนๆเขาก็อยากจะเห็นภาพเราสองคนแบบมีงานด้วยกันอีก
แล้วก็ถอดทีละนิดทีละหน่อยก็ทุกคนเรียกพี่บอยตลอดจนแบบเปิดหน้าขึ้นมา คนก็กรี๊ดคือเขาทุกคนก็ชอบพี่เต๋อเซอร์ไพรส์กว่าคือแบบเซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์เข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สนุกดีนะ
อืม เซอร์ไพรส์กว่า เออ อืม
คนแบบชอบพี่เต๋อคือแฟนคลับที่ดูละคร
ค่ะ
ผู้กองยอดรักค่ะ
ก็ อืม
แล้วก็ชอบพี่เต๋ออยู่แล้วแล้วพี่เต๋อเขาเป็นคนตลกอะเขาเป็นคนแบบ entertain เก่งเป็นคนน่ารักเป็นกันเองตลกก็เล่นเกมแบบว่าแนบชิดกับแฟนคลับกี้ด้วยต้องขอบคุณพี่เต๋อมากที่มาช่วยวันนั้นค่ะ
อืม อย่างจากเสียงที่แฟนๆเรียกร้องแสดงว่าเขาก็ดูอยากให้เราแบบอยากให้พี่บอยมาในงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออ
เขาคงคิดว่าเป็นพี่บอยแหละอะไรอย่างเงี้ยเพราะปกติทุกปีเราก็คือจะจัดกับพี่บอยก็เลยคงคิดว่าแบบเอ้ยอาจจะแบบว่าไม่ได้จัดด้วยกันแต่พี่บอยมาเซอร์ไพรส์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออเหมือนหลายๆคนก็ยังมีแบบหวังเนาะเออลุ้นอยากจะให้แบบเออ
ก็มีอยู่แล้วมีอยู่แล้วเพราะว่าคนก็ยังแบบว่าชอบอยู่
อืมอืมจะได้มีไหมคะ
กลัวพี่บอยน้อยใจไหม
เขาไม่น้อยใจหรอกใช่เพราะว่าเขาก็ไม่ว่างด้วยแล้วก็ติดงานยุ่งด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าวันที่จัดเราก็แบบ
<laughs> อืม
ต้องดูคิวเราเป็นหลักด้วยอะค่ะ
อืมอืม ค่ะแฟนๆมีขอมาไหมคะว่าเมื่อไหร่ที่จะจัดคู่กับพี่บอย
จะมี
ก็มีถามมาค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย อ๋อมีโอกาสไหม
จะมีโอกาสไหมคะกี
ยังไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
้
ต้องดูคิวอีกทีหนึ่ง
เออ
ยังไม่ได้เจอล่ะพี่บอยถ่ายละครสองเรื่องเหมือนจะเปิดหนังอีกมั้งที่ได้ข่าวอยู่
คิว
ใช่ค่ะก็ถ้ามีโอกาสได้เจออยู่แล้วค่ะ
หลายคนก็ลุ้นเรื่อยๆว่าอยากจะให้แบบ3คนมาเจอกันคุยกันอะไร
ก็ถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวเจอกันค่ะ
กี้เพิ่งไปเที่ยวมาด้วยฝรั่งเศสไปถ่ายรายการด้วย
ค่ะ ก็ไปช่วงสงกรานต์ไปถ่ายรายการด้วยค่ะใช่ก็มีไป เดนมาร์กเยอรมันแล้วก็ฝรั่งเศสก็เป็นสองเยอรมันกับเดนมาร์กไม่เคยไปค่ะก็ถือเป็นโอกาสที่ดีเนาะเหมือนแบบเราเที่ยวครั้งแรกด้วย
อืม
แล้วเราก็ได้เหมือนแบบพาคนดูไปเที่ยวกับเราด้วยค่ะก็จะเป็นเทปเนี่ยแหละ3ประเทศนี้อาจจะประเทศละเทปก็เข้าไปดูใน
อืม
YouTube ได้ค่ะ
เหมือนก็ได้มีเวลา
ไปนานเลยไหมคะกี้
<laughs> ไปนาน 11วันมั้งคะประมาณ 11วัน
อืม อืม มีเวลาได้แบบมาเที่ยว
คุณปอเขาจัดการแบบทุกอย่างเลยไหมสำหรับทริปนี้
พี่ป๊อปจัดการทุกอย่างไหมก็ช่วยจัดการใช่ค่ะ
ก็ถือโอกาสได้ไปเที่ยวกันแบบยาวๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะแต่ตอนนี้คงไม่เที่ยวแล้ว
จะ <laughs> จะมีทริปอะไรอีกไหมคะ
<laughs> เพราะต้องทำงานแล้วเพราะงานคือที่จริงตอนไปเที่ยวมันโชคดีเพราะเป็นหยุดยาวสงกรานต์ก็เลยได้ไปเที่ยวแต่ตอนนี้รู้สึกว่าหลังเดือนนี้ไม่มีวันหยุดแล้วนะวันหยุดนักขัตฤกษ์หมดแล้วหมดโควต้านักขัตฤกษ์แล้ว
อืม อืม ยุ่ง <laughs> เออทริปต่อไปยังไม่มีเนาะ
<laughs> ค่ะ ยังไม่มีค่ะ
อ่า
ค่ะตอนนี้กี้งานยุ่งขนาดไหนทำอะไรอยู่
ของกี้ตอนนี้มีถ่ายละครเรื่องอาคมเรื่องหนึ่งค่ะ
อืมเริ่มถ่ายแล้ว
เริ่มถ่ายแล้วใช่ค่ะก็ถ่ายกับเจมส์มาแล้วก็
อืม
ที่ถ่ายเสร็จไปแล้วมีหนังจะ on air เดือนหน้า
ค่ะ
ค่ะฉายเดือนหน้า ส่วนวันว่างอื่นๆกี้ก็จะมีว่างอาทิตย์ละวัน
อืม
เพราะวันอื่นก็มีทำงานนู่นนี่นั่นละครก็4วันแล้วค่ะอีก2วันก็ทำงานเนี่ยออกอีเวนต์บ้างถ่าย หนังสือบ้างแต่ก็จะมีวันที่แบบว่างทั้งวันประมาณวันหนึ่ง
เอออย่าง
ต่อ
วันหนึ่ง
นี้เวลา
อาทิตย์
พอไหมคะ
มันจะน้อยลงไหมคะที่จะแบบอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยงาน
ที่จริง <clears throat> โทษทีค่ะ พี่ปอเขาทำงาน เสร็จประมาณแบบ6 โมงทุ่มหนึ่งคือตอนนี้เขาเข้าไปทำงานที่บางกอกโพสต์ Post Publishing อะค่ะ
อืม
ก็เลยถ้าเราเสร็จเร็วก็ได้เจอช่วงเย็น
แต่จะเจอกันน้อยลงกว่าเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ๆมันเวลามันไม่แน่นอนอะบางวันบางอาทิตย์ก็เจอเยอะบางอาทิตย์เจอน้อยมันวัดไม่ได้อะใช่วัดยาก
ไม่หรอก
<laughs> หนูก็ตอบยากเหมือนกัน
แต่ก็ยัง
แต่ก็ยังเออ
ค่ะ
สม่ำเสมอ
แต่ก็เจอค่ะเจออยู่เจออยู่กองละครกองนี้ถ่ายเร็ว2
ก็ยังหวานได้อยู่ยังหวานได้อยู่ <chuckles>
ทุ่มก็ถ่ายเสร็จละอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
ก็เลยได้เจอมีแบบทานข้าวเย็น
ตอนนี้แฟนๆรอ confirm ละครเรื่องใหม่บ่วงรักซาตาน
อันนี้กี้ยังไม่แน่ใจค่ะเพราะว่ากี้ก็จะรู้เป็น step step แต่ว่าก็ได้ยินมาว่าเล่นเรื่องนั้นแต่ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอแบบ
อืม
fitting รอบวงสรวงดีกว่ากี้เอารอ fitting รอบวงสรวงจะได้แบบแน่ใจ100%อะไรประมาณ
แต่คือก็มีผู้ใหญ่มีติดต่อมาแบบ
ใช่ใช่ค่ะมีติดต่อมาค่ะ
พี่โดเออ
อะไรนะคะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ มีติดต่อมาแล้วใช่ค่ะแต่ก็ ผู้ใหญ่เป็นคนดูให้ว่าคิวยังไงจะเปิดกล้องเดือนไหนปิดกล้องเดือนไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีทางผู้ใหญ่ในช่องสามดูให้
ตอนนี้คือเราพูดได้แล้วใช่ไหมคะว่าคือรับเรื่องนี้แล้วหรือว่าเออ
กี้ยังไม่รู้เลยเพราะว่ากี้ไม่ได้เป็นคนรับละครเองกี้เลยไม่สามารถแบบบอกได้
อ๋อแต่มีการเหมือนแบบทาบ
ใช่ ใช่แต่ว่าผู้ใหญ่ถามมาแล้วว่าถ้ารับละครสองเรื่องแบบไหวไหมอะไรเงี้ยก็ต้องดูว่าจะเปิดเดือนไหน
อืม ค่ะ
ปิดกล้องเดือนไหนอะไรอย่างเงี้ย
มาร์กี้เปลี่ยนความตั้งใจหรือยังจากเดิมที่แบบรับละครทีละเรื่องอะไรอย่างเงี้ยจากปีที่แล้ว
ก็ยังอยากรับละครทีละเรื่องอยู่นะที่จริงเพราะว่าถ่ายละครมันเหนื่อยนะคะพี่บางคนอาจจะแบบคิดว่าแบบมันไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่หรือเปล่าแต่พอเราเล่นเป็นตัวหลักของเรื่องเลยอะค่ะพระเอกนางเอกมันจะมีแบบเกือบทุกฉากเลยซึ่งถ่ายตั้งแต่7 โมงเช้าจนถึง4 ทุ่ม7 วันน่ะ
เออ
ไม่มีหยุดอะ
เออ
นักเรียนไปโรงเรียนแค่5 วันยังเหนื่อยเลยเราถ่ายตั้งแต่7
อืม
โมงเช้าเสร็จ4 ทุ่มบางวันก็เสร็จดึกอาจจะเกินเที่ยงคืนบ้างอะไรบ้าง มันเหนื่อยมันล้าแล้วเราก็ไม่มีเวลาทำอย่างอื่นอย่างเช่นแบบออกกำลังกายหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยที่จริงทีละเรื่องดีแล้วแหละแต่ว่าอาจจะมีช่วงที่มันคาบเกี่ยว
อา
คาบเกี่ยวคือเรื่องเนี้ยกำลังจะปิดแล้วใกล้จะจบแล้วแต่ว่าอีกเรื่องนึงมาเปิดทับกันหน่อยก็เราก็อาจจะทำงาน7
อันนี้ใกล้จบ
วันสักประมาณเดือนนึงเดือนครึ่งอัดไปเลย 30 วันก็อันเนี้ยก็ยังไหว
อืม เออ อาเออ
ก็ไม่หนักเกิน
แต่ถ้ายาวแบบ6-7เดือนนะพี่
ก็จะ ทับกันเออ
เป็นร้อยร้อยวันทำงานต่อเนื่อง200 วันไม่ไหวอะ
ก็เดี๋ยวไว้แบบรอลุ้นกันเนาะว่าจะได้เล่นกับพี่โดมไหม
ค่ะแต่อันนี้ก็มีคุยแล้วว่า อีกเรื่องอาคมท้ายๆก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งมาเปิดก็คือจะทำงาน7
ค่ะ อืม
วันเปิดแบบสองเรื่องอะค่ะสักประมาณเดือนครึ่งอะไรประมาณเนี้ยค่ะจะได้มีผลงานออกมา
เออ เรื่อย
เพราะเดี๋ยวแฟนๆจะแบบว่าทำไมมีละครน้อย
ๆหายไป อืม
ใช่ก็จากปีละสองเรื่องก็น่าจะได้ประมาณปีละสามเรื่อง
อืม